อาจารย์ครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหาวุ่นๆเนี่ยฟังความเห็นอาจารย์หน่อยผู้ที่เขานะครับอยากจะนอกเขตในการทำประชามติแต่เขาไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ย
อ่า
นะฮะอันนี้มันจะเป็นปัญหาไหมมุมมองอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไง
แล้วแล้ว ตอนนี้เขาไปร้องศาลปกครองขอขอให้คืนสิทธิ์เขาแล้วก็มีแนวทางว่าก็ในวันเอ่อที่แปดนี่ก็ให้พวกที่เขาเอ่อลงนอกเขตก็ไปลงที่ไหนก็ได้
โอ้ เออมองยังไงฮะมุมนี้
อืม
อืมในทางปฏิบัติทำยากมาก นะครับเพราะว่า
อืม
อ๋อ
มันจะต้องมีทะเบียนเอ่อของคนที่มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติ นะครับไปติดไว้ที่เลือกตั้งกลาง
อืม
นะครับซึ่งระยะเวลาที่มีอยู่เนี่ย
อืม
ผมคิดว่าทำไม่ทันนะครับคือคือคือจริงๆแล้วมันมันก็ทำได้ไงถ้าหากว่าเรามีระบบของการที่
อืม
ออนไลน์ถึงกันหมดนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าคือเรานึกถึงการเลือกตั้งที่มันทันสมัยเลยนะ
อืมอืม
นะอย่างเช่นว่าเอ่อคุณ
อืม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 
ครับ
เอาบัตรประชาชนไปแสดงตัวที่ไหนก็ได้
อ่าไปยื่นใบเดียวอ่า
นะที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยเพราะคุณเป็นประชาชนคนไทยถูกไหมนะฮะ
อืม
ใช่
ครับ
นะฮะแล้วพอคุณไปยื่นปั๊บเนี่ยมันก็จะมีระบบในการที่จะเช็คว่าคุณใช้สิทธิ์แล้วนะจบ
อืม อืม
อะไรเงี้ย
อืม
นะฮะแล้วคุณก็ไปใช้ไปใช้สิทธิ์ซ้ำอีกที่หนึ่งก็ไม่ได้นะครับ
อืม ครับ
เออระบบแบบนี้เนี่ยผมเคยทดลองใช้ เอ่อตอนที่ออกเสียงประชามติปีเอ่อปีห้าเก้านะครับ
อืม
เอ่อโดยใช้เอ่อเครื่องอุปกรณ์ที่เรียกว่าเป็น card reader card reader ก็คือเครื่องที่เราเคยเห็นว่าเราไป
อืม
เราไป ทางห้างไปหรือว่าไปไหนก็แล้วแต่นะฮะไปซื้อตั๋วรถโดยสารอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เราจะเอาบัตรประชาชนเสียบเข้าไปในในกล่องเล็กๆอ่ะกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆอะนะ
อืม อืม
card reader
อืม
มันก็จะอ่านข้อมูลบัตรประชาชนของเรานะครับ
อืม อืม
เอ่อตอนนั้นที่ทำเนี่ยเป็นการทดลองทำการออกเสียงประชามตินะครับเมื่อปีห้าเก้า ในสองจังหวัดคือที่จังหวัดลพบุรีแล้วก็จังหวัดปราจีนบุรี นั่นก็
อ่า
อ๋อ
คือหมายความว่าคนที่ใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งนอกเขตนะนอกเขตนะครับ
อืมอืมอืม
เอ่อคุณก็ลงทะเบียนไว้ก่อน
สะดวกที่ไหนก็ไปลงที่นั่น
นะเสร็จแล้วก็พอไปถึงปั๊บเอ่อที่หน่วยเลือกตั้งกลาง
อ่า
ไม่ต้องวิ่งหาแล้วครับว่ามันจะต้องเป็นของจังหวัดอะไรอีกแล้วนะครับเสียบทันทีปั๊บก็ใช้ใช้สิทธิ์ได้เลยนะครับ
อืม
อืม
แต่ตอนนี้เราเราไม่ได้ดีไซน์ออกมาเป็นแบบนี้แล้วไม่มีการพัฒนาต่อนะครับ
อืม ครับ
ตอนนี้ถ้าหากว่าศาลปกครอง
อ๋อ
ตัดสินว่าต้องคืนสิทธิ์ให้กับคนเหล่านี้เนี่ยนะ
อืม
เอ่อความจริงมันก็เป็นหลักการที่ดี แต่ในทางปฏิบัติผมคิดว่าน่าจะก่อให้เกิดความปวดหัวแก่กกตอย่างยิ่ง ว่า
ก็เตรียมการไม่ทันอีก
จะทำอย่างไร จะทำ
อืม
อืม
อย่างไรนะฮะจะทำอย่างไรนะฮะว่าคนเหล่านี้เนี่ยอืมก็จะต้องไปใช้สิทธิ์ณที่เลือกตั้งกลาง นะฮะซึ่งก็เท่ากับว่าต้องเปิดที่เลือกตั้งกลางอีกสี่ร้อยจุด
อืม
นะฮะอีกสี่ร้อยจุด
อ๋อ ก็วุ่นวายหนักเข้าอีก
นะอย่างอย่างน้อยที่สุดนะฮะแล้วกรรมการจะเอาจากไหน แล้วก็บัญชีรายชื่อของคนเหล่านี้เนี่ย
อืม
มันจะถูก
อืม
เอ่อออกแบบมายังไงจะปริ้นกันยังไง จะใช้ชุดเก่าของการเลือกตั้งอาจจะได้
อืมอืม
แต่ว่าชุดเก่าของการเลือกตั้งมันถูกเก็บไว้ในหีบที่ที่
อืม
อืม
ที่จะส่งไป เพื่อการนับคะแนนแล้วนะครับ
ครับ
มันต้องปริ้นใหม่
อืม
นะอะไรเงี้ยมันเป็นปัญหาในเชิงธุรการมหาศาล คือถ้าศาลปกครอง
เอออาจารย์แต่นี้อันนี้ผมถามเป็นความรู้อันนี้ผมลองคิดเล่นๆว่าเอาก็ในเมื่อถ้าออนไลน์กับไอ้สำนักทะเบียนราษฎร์ของกรมการปกครอง
อ่า อ่า อ่าอ่า อืม
แล้วสมมติว่าผมเดินไปที่คูหาหน่วยเลือกตั้งไหนก็แล้วแต่เนี่ยซึ่งซึ่งไม่ใช่เขตผมอ่ะ
อืม
ผมก็ผมก็ยื่นบัตรประชาชน แล้วก็โอเคทุกวันนี้มันก็สามารถ search ได้ว่าเฮ้ยในในคนนี้มีจริงนะชื่อตัวเองชื่อนี้ชื่อนี้ ในทะเบียนราษฎร์คือคนนี้อยู่ที่นี่ที่นี่แล้วก็แล้วก็ให้บัตรเอ่อประชามติเขาเลยไม่ได้เหรอ
ก็ได้ แต่ต้องคิดทำแบบนั้นตั้งแต่เริ่มต้นไง
อ๋อ
<laughs> นะ นะก็คืออย่างที่ผมบอกไว้อะว่าที่ผมเคยทดลองใช้ทดลองทำในการเลือกตั้งนอกเขตที่สองจังหวัดไงในปีในปี
อ๋อครับ
อืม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 
เอ่อห้าเก้านะครับ
อืม
แต่ตอนนี้ถ้าเราพัฒนาในรูปแบบแบบนั้นเนี่ยการออกเสียงประชามติก็คือว่าคุณอยู่ที่ไหนในประเทศ
ก็ก็ก็โหวตได้
ก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่นั่นได้นะครับ
อ่า อ่า
อืมอืม
นะแต่เราไม่ได้พัฒนามาในแนวทางแบบนั้นไง
อ่า
อืม
ซึ่งจะถ้าจะทำภายในห้าวันนี้ไม่ทันแน่
ทันไหมอาจารย์
ห้าปียังไม่ทันเลย
โอ้โหนะ
<laughs> เขาเขาอยู่มากี่
ยุ่งเลยไงคราวนี้ยุ่งเลย
โอ้
ปีอ่ะ
จริงๆอาจารย์อาจารย์สม
ประเทศไทย
เขาเขาเขาอยู่เขาอยู่มากี่ปีอ่ะ
ชัยจริงๆกกตเขาเจตนาดีนะเขาอุตส่าห์ให้ลงทะเบียนนะ
เออ
เออเขาเจตนาดีแต่แต่ไอไอเจตนาดีเนี่ยมันกลายมันกลายเป็นหอกนะ
สามวันไง
นะเพราะว่าผู้คนเขาไม่รู้อ่ะ
ครับใช่
ไม่แล้วสามวันไงมันต้องทัน
เออ อืม
อืม
สามวันหลังปีใหม่ <laughs> เป็นวันหยุดสองวันอีกวันหนึ่งวันแรกของการทำงานนะยังงวงเงียอะไรยังเมาเหล้าไม่หายเลย
อ่า นะ เออ
อืมทีนี้ทีนี้ในเมื่อเขาไปร้องศาลปกครองว่าเฮ้ยการกระทำแบบนี้ของกกตเนี่ยทำให้เขาซวยเพราะว่าเขาก็จะไม่
อืมนั่นน่ะสิ
อืม
ได้ไปใช้สิทธิ์
อ่า
เมื่อเขาไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เขาจะถูกตัดสิทธิ์ไปสองปีเลย
เออตาม
แล้วเขาก็จะไม่สามารถทำประชามติไอ้รัฐธรรมนูญที่จะต้องแก้ไอ้วาระสองวาระสามอะไรอีกอ่ะไอ้ไอ้ไอ้ประเด็นมันต้องทำอีกสามสองหนน่ะเขา
อ่าอ่า ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำทำ
บอกว่าเอาคนนี้เขาก็เสียสิทธิ์เลยเขาก็เลยโวย
ทำความเข้าใจก่อน ทำความเข้าใจก่อน อย่างที่หนึ่งเนี่ยเอ่อคนที่ สมมุติว่าไม่ได้ไปออกเสียงนะไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งหรือประชามติเนี่ย
อ่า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 
สามารถแจ้งเหตุได้ก่อนเจ็ดหลังเจ็ดนะครับก็คือหมายความว่า
อืม ครับ
อ่า
ก่อนวันเลือกตั้งเจ็ดวันหลังการเลือกตั้งเจ็ดวันสามารถแจ้งเหตุได้แล้วก็แจ้งออนไลน์ได้ด้วยนะครับเพราะนั้นอันนี้ไม่น่าจะ
อืม
อ่า
ยาก อย่างที่สองการเสียสิทธิ์เนี่ยไม่ได้เสียสิทธิ์ในการเลือกตั้งนะไม่ได้เสียสิทธิ์ในการทำประชามติครั้งต่อไปนะนะ
ครับ
อ๋อ
เป็นการ
อ๋อ
เหรอ
เสียสิทธิ์ทางด้านทางการเมืองเช่น
เหรอฮะ
จะไปสมัครผู้แทนไม่ได้ไปสมัครสวไม่ได้ไปสมัครท้องถิ่นไม่ได้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต่างๆไม่ได้เข้าชื่อกันแก้กฎหมายไม่ได้นะ
อืม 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 ครับ
อ๋
ครับแค่นั้นเอง
อ๋อ
แต่แต่หมายความว่าไอ้ครั้งต่อไปเนี่ยถ้ามีการประชามติครั้งที่สองคุณก็
อ
ไปได้
สามารถไปได้นะฮะ
อื
อืม
ไปได้แต่แต่ไอ้การเสียสิทธิ์ดังกล่าวเนี่ยมันฟิกซ์สองปีนะถึง
ม
อ่า
แม้คุณจะไปใช้สิทธิ์อย่างอื่นระหว่างระหว่างนั้นระหว่างสองปีนั้นเนี่ย มันมันไม่ได้ทำให้คืนมามันก็ยังนับต่อไปอย่างเช่นสมมติ
อ๋อครับ
อืม
นะครับว่ามีการเลือกตั้งขั้นกลางในปีที่หนึ่ง นะครับคุณไปเลือกตั้งเนี่ยไม่ได้ว่าคุณได้สิทธิ์ต่างๆขึ้นมานะ
อืม
มันก็จะรออีกหนึ่งปีนะรออีกหนึ่งปีแต่ถ้าคุณไม่ไปใช้สิทธิ์ในครั้งที่สองตรงนั้นใช่ไหมฮะไอ้สองปีก็เริ่มนับใหม่
อืม อืม อืม
อืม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 นะอ่าอ่าอันนี้
อืม แล้วอย่างนี้แนวของศาลปกครองเขาจะพิจารณาตัดสินยังไงอ่ะกกตผิด
เรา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 ไป
แล้ว
ล่วงล่วงศาลไม่ได้ล่วง
สมมุตินะผมผมไม่รู้ว่าผิดหรือไม่ผิด
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปก้าวล่วงกันสิเนาะอาจารย์เนาะ
แล้ว ไม่ไม่ไม่คือสงสัยว่ามันจะออกมาในลักษณะไหนผิดหรือไม่ผิดเยียวยาอย่างไรอะไรอย่างนี้เหรอ
เราไปล่วงศาลไม่ได้ ไม่รู้
เออเนอะ
อืม
มันก็งงๆเนาะ
ไม่ทราบ
ครับ
ไม่ทราบนะรู้แต่ว่าถ้าศาลบอกว่าต้องให้กกตจัดการเนี่ยอันนั้นก็
นะ
ก็ระเบิดลงกกต
โอ้โหนะฮะ
เนอะ อืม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 
โอ้ปกติมันก็กระสุนตกเยอะอยู่แล้วนะนี่ระเบิดลงเลยนะ
ตอนนี้ ตอนนี้ระเบิดลงครับ
โอ้โหอาจารย์
เอฟ สิบหกถล่มครับ
แล้ว อืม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 
นะ มีต้องมีคนตายดิอย่างเงี้ยระเบิดลงอ่ะ
เอฟ สิบหก ลงเลยครับ
เริ่มสิบหกนะที่ไข่
ถ้า ถ้าผมเริ่มคิดนะผมเห็นจากไอการไปลงลงคะแนนล่วงหน้ารอบเนี้ยนะเมื่อวัน
อืม
ครับ
ที่หนึ่งเนี่ยผมเริ่มคิดตามอาจารย์นะว่าเฮ้ยคูหามันเนี่ยมันต้องมีสองสองเอ่อเอ่อไอไอเลือกตั้งกับประชามติมันอยู่ติดกันเนี่ย
อ่า ครับ ใช่
แล้วผมเห็นคนมันแจมมากเลยนะวันที่หนึ่งเนี่ย
ใช่ครับ
อืม
ที่แบบอยู่ใกล้กันเลยแล้วก็ขีดไอกากบาทเข้าคูหาเนี่ย
ใช่ครับ
อืมอืม
ผมว่ามันชำเลืองแอบดูกันได้นะอาจารย์
อ่า
นี่คือประเด็นที่ผมกังวลใจนะครับหนึ่งในสองเรื่อง
อืม
ที่ผมบอกว่ากกตเองต้องคิดให้หนักในเรื่องนี้แล้วก็ต้องจัดการให้ดี เพราะว่าถ้าหากว่าการเลือกตั้งไม่เป็นความลับนี่นะ
อืม
มันก็จะเป็นประเด็นในการร้องทำให้การเลือกตั้งเป็น
อืม
อืม
โมฆะได้
อืม
อืม
ตอนนี้ไอ้คิวแรกผมไม่ห่วงหรอกครับเพราะคิวแรกเนี่ยมันออกมาบนถนน มันยาวออกไป
อืม
อืม
ยืนกลางแดดถูกไหม
อืม
นะ
อืม
นะซึ่งอาจจะมีเดิมอาจจะยี่สิบคนตอนนี้อาจจะเป็นสี่สิบคน มัน
อืม
ครับ
มีความเป็นไปได้เพราะอะไรฮะหนึ่งคนใช้สิทธิ์มากขึ้น
อืม
สองก็คือว่าเวลาที่เราใช้ในการลงคะแนนเสียงเนี่ย
มันนานขึ้น
มันเพิ่ม
อ่า
อืม
ขึ้นสองเท่า นะมันก็จะ
อ่า
ครับ
ช้าก็ต้องคิวก็ต้องรอข้างนอกนานมากขึ้นถูกไหมครับ ไอ้
อ่า
ถูกฮะ
คิวนอกเต็นท์เนี่ยผมไม่ห่วง นะแต่ที่คิวที่สองเนี่ยมันอยู่ในเต็นท์ครับ
อ่าใช่
มันอยู่ในหน่วยเลือกตั้ง เพราะคุณไปเขียนแบบ
อืม
คือ
ว่า เอ่อหลังจากที่หย่อนบัตรสองใบตอนแรกแล้วนะฮะบัตรสสบัตรเขตเอ่อบัตรบัญชีรายชื่อแล้วเนี่ย
ครับ
เราต้องไปอีกโต๊ะหนึ่ง
คุณก็ต้องมาเข้าคิวเพื่อที่จะ
อืม
เอ่อรับบัตรสีเหลืองอีกทีหนึ่ง ไอ้โต๊ะ
อ่า
อืม
ตรงนั้นเนี่ยมันห่างแค่ไหนมันไกลแค่ไหนมันมีระยะ เอ่อทางแค่ไหนยังไงบ้างถ้าหากว่าไอ้สี่สิบคนข้างนอกเนี่ยมันไหลเข้าไปข้างในแล้วนะ
อืม
นะฮะแล้วมันก็ทำกิจกรรมในการเลือกเสร็จ
อืม มันก็ไปแออัดยัดทนานกันอยู่ในนั้นแล้วเนาะ
ใช่แล้วถ้าว่ามันแออัดมันวุ่นวายเกิดขึ้นมันมีการไปเหลือบดูมันมีการไปเห็นว่าคนที่
เออ
เอ่ออยู่ในคูหาเนี่ยกาให้ใคร เป็นเรื่อง
ใช่ไหมใช่ไหมอืม
อืม
เป็นเรื่องเป็นเรื่องอันนี้ก็
มันก็จะเข้ามันจะเข้าไปสู่ประเด็นว่าทำจัดการเลือกตั้งที่ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม
เอ่ออันนี้คือเรื่องของการที่ว่าการลงไม่เป็นความลับก่อน นะเพราะ
อ่
อืม
ว่าการลงคะแนนเสียงเนี่ย
า
เอ่อจะต้องเป็นความลับนะครับ
ครับ
อืม
โดยตรงและลับเขาเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับ
อืม
ก็
อืม
อืม
จะเป็นการจัดการเลือกตั้งซึ่งอาจจะขัดรัฐธรรมนูญได้นี่คือความกังวลอย่างที่หนึ่ง
อืม อืม
ตอนนี้ความกังวลในเรื่องนี้เนี่ยความจริงเราเคยเสนอทางแก้ว่า
อืม
พี่แกก็เซ็นเข้าคิวคิวเดียวรับ
รับสาม
อ่า
บัตรสาม
ใบไป
รับสาม
ใบ
เลย
ใบ
รับสามใบไปเลยก็ไม่มีคิวที่สองในเต็นท์ถูกไหมนะฮะ
ครับ ถูกฮะ
ก็ไม่เชื่อดื้อ นะฮะไม่เชื่อ ไม่เชื่อก็เอาอย่างนี้แหละครับก็ไม่รู้จะทำยังไงละนะยกเว้นว่าพี่แกจะประชุมกันวันสองวันนี้แล้วก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะเป็นรับบัตรสามใบอ่ะไม่รู้จะกล้าทำหรือเปล่านะผมคิดว่าเขาคงไม่ทำนะครับ
อืม อืมอืม
แต่ว่าทางทางแก้ทางที่สองก็คือว่าคุณต้องกักคนนอกเต็นท์อย่าเพิ่งให้เข้าไปข้างในมากค่อยๆปล่อยเข้าไป
อืม
นะครับ
อืม
เอ่อคุณรัชพลเคยไปซื้อของกระเป๋าแพงๆแถวพารากอนไหม
อ่า
อ่าอ่าอ่า
อ่า
นะฮะเคย
อ่าอ่า
ที่ใบละแสนอ่ะ
เคยแต่ไปชำเลืองดูเห็นเขาเขาจะเขาจะกักเวลาคนเข้าร้านถูกไหมอาจารย์
เขา แล้วเขาก็แล้วเขาก็ล็อกไว้
ใช่
อ่า
พอพอคิวมันยาวถึงจุดหนึ่งอ่ะอ่า
ใช่ใช่ คือถ้าคนซื้อเยอะๆเขาให้อยู่ข้างนอกเขาให้เข้าร้านเนี่ยสามสี่คนเองเพราะถ้าเข้าไป
อืม อืม
ครับ
หลายคนมั่ว เดี๋ยวแอบหยิบของเขาออกมาใบหนึ่งก็เรียบร้อยใช่ไหมนะฮะ
อ่า
อืม
<laughs> ใบละเป็นแสน
นะฮะ แต่ถ้าผมอยู่คิวหลังผมกลับบ้านเลยนะ
นะครับ
ผมไม่ซื้อนะอาจารย์
<laughs> ก็ไม่รู้อะแล้วแต่คนนะนะ
อ่าแล้ววันอาทิตย์นี่ท่าทางจะอากาศจะร้อนด้วยนะ
อืมนะครับเพราะนั้นเอ่อแนวทางในการแก้ไขที่พอเป็นไปได้ก็คือว่า อาจจะจำเป็นต้องกักคนไว้นอกเต็นท์ก่อนแล้วค่อยๆปล่อย
โอ้โห
อืม
เข้าไป
อืม
ครับ
นะฮะแต่ก็ต้องอธิบายเขาแจกร่มเขาแจกยาดมแจกยาหมองให้กับเขาอะไรประมาณนี้นะนะครับอันนี้ก็คือคือสิ่งซึ่งอาจจะช่วยทำให้ไม่เกิดความวุ่นวายภายในเต็นท์นี่คือข้อ
นะฮะ อ่า
อืม
เสนอของผมอย่างที่หนึ่ง ตอนนี้เรื่องที่สองที่ผมกังวลก็คือว่าเรื่องของหีบบัตรเลือกตั้ง
ครับ
นะครับ สังเกตดูนะครับ เวลาที่เราไปเลือกตั้งทุกครั้งเนี่ยเราจะเห็นแพทเทิร์นเดียวกันทั้งหมดก็คือหีบจะตั้งอยู่ตรงกลางหน่วยถูกไหม และหัน
ถูก
อืม
หน้าออกมาทางด้านผู้คนข้างนอก
ครับ
เวลาเราเป็นชาวบ้านเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ย
คือเรามองไปแล้วเห็นอ่า
เรามองไปแล้วเห็น แล้วก็ไอ้ด้านหน้าที่เขาหันมาหาหาเราเนี่ย มันก็จะเป็นโปร่งใสอ่ะเป็นพลาสติก
อ่า
อาจจะ
เป็น
อ่าอ่า
โปร่งใสเห็น
กระจกอะไรก็แล้วแต่
เห็นเห็น
ภายในด้วยอืม
ใช่ไหม มองเห็นภายใน แล้วก็ที่ตั้งหีบเนี่ย มันเหมือนแท่นบูชานะก็คือหมายความว่าไม่มีใครไปยุ่ง
อืมอืม
มันเด่นเป็น
แท่นบูชา
ครับ
สง่า
อันศักดิ์สิทธิ์อ่า
อืม
อ่านะใครต่อใครเข้าไปเกี่ยวข้องไปป้วนเปี้ยนแถวนั้นไม่ได้เด็ดขาดนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่แกเอาอะไรมาหย่อนอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
อืมอืมอืม
มันก็จะถูกวางไว้ในตำแหน่งซึ่งโปร่งใสเห็นชัดนะครับ แล้วก็ไม่มีใครเข้าไปยุ่ง
ครับ
ตอนนี้แบบของการจัดหน่วยของกกตที่ที่ลงในระเบียบของกกตท้ายระเบียบของกกต ผมเคยเอามาแฉแล้วนะครับ มันเป็นอย่างนี้ หีบเข้าไปตั้งข้างๆข้างซ้ายบ้างข้างขวาบ้าง
อืม
นะครับของหน่วย
ครับ
ตามผมใช้คำว่าเรียงรายตามทางเดิน ตามแถวเดิน นะคือเป็นเป็น
อืม
workflow นะคือเป็นเหมือนกับว่าคุณทำแบบนี้เสร็จนะกาเสร็จคุณก็มาใส่หีบ
อืม
ใส่หีบเสร็จคุณก็เดินต่อไปนะครับ <laughs> ไปขอรับบัตรใหม่
อืม
แล้วก็เข้าไปกาใหม่ แล้วก็มาใส่หีบอีกใบหนึ่ง คือวางเรียงรายตามแนวแถวเดิน
อืม
เออกรณีแบบนี้เนี่ยเกิดปัญหายังไงครับ เอ่อบางพื้นที่อาจจะมองเห็นชัดเจน นะถ้ามันโปร่ง
อืม
แต่ถ้าบางพื้นที่สมมตินะถ้าเป็นห้องเรียนเอาง่ายๆเป็นห้องเรียนนะ
อืมอืม
ประตูห้องเรียนก็จะมีประตูทางเข้าสองประตูแค่นั้นเองใช่ไหมนะฮะ
อืม
แล้วถ้าหีบคุณไปตั้งซุกๆไว้ คำถามคืออยู่ข้างนอก
มันมันมองไม่เห็น
มองมองไม่เห็น
อืม
เมื่อมองไม่เห็นแล้วเนี่ย
อาจารย์กลัวหีบหายเหรอ
เปลี่ยนหีบ
ไม่ใช่ ไม่ใช่กลัวหีบหายครับ กลัวอย่างนี้ครับ เอ่อช่วงซึ่งไม่มีใครมานะกรรมการ นะกรรมการอยู่ในหมู่บ้านนะรู้ดีนี่ไอ้บ้านหลังนี้มันไม่ได้มาเลือกตั้งแน่นอน
ครับ
นะไอ้
อ๋อ
อืม
ห้าคนสิบคนนี้ไม่มาเลือกตั้งแน่นอน
เขียนให้เลย กูกูลงแทนให้เลย
อ๋อ
<laughs> ถูกไหมครับ ก็กาใส่กาใส่ให้เลยอ่ะอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม
หรือไม่ก็หาหาพลล่มพลล่มก็คือประเภทว่าคนมาใช้สิทธิ์แทนนะมาถึง
อืม อ่ามีมีมี
อืม
ก็แสดงบัตรประชาชน
มีมาครับ
นะทำเป็นทีเป็นแสดงบัตรประชาชน
อืม
ไอ้กรรมการก็มองหน้าเออพวกเดียวกันนี่หว่านะก็ทำดูบัตรประชาชนเป็นพิธี
อืม
เสร็จแล้วก็ไปกาชื่อชาวบ้านทิ้งหนึ่งชื่อ
อืม ครับ
นึกออกไหมฮะ แล้วก็เอาบัตรไปแล้วก็ไปหย่อน นะครับ
อืมอืม
กรณีแบบนี้เนี่ยเป็นสิ่งซึ่งอาจจะทำให้มีการร้องได้นะครับว่าการเลือกตั้งนั้นเป็นไปโดยไม่สุจริตเที่ยงธรรม
ครับ
อื ม
เพราะฉะนั้นผมก็มีคำแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะฟังไม่ฟังไม่รู้นะครับ
อืม
ก็คือว่า ท่านก็ขอย้ายหีบสามใบเนี่ย
เอามาตรงกลางซะ
อืม
ตั้งไว้ตรงกลางเสียนะครับแล้วก็มองจากข้างนอกมาก็เห็นให้เป็นแท่นบูชาอันศักดิ์สิทธิ์
อืม อืม
นะครับ คือสามารถที่จะทุกคนเห็นได้นะครับ
อืม
แล้วก็ไม่มีใครไปแตะต้องไม่มีใครเข้าไปยุ่ง
อืม
แต่ถ้าคุณ
ครับ
อืม
ไว้ตามแนวทางเดินเนี่ย สมมตินะไอ้แถวที่มันล้นล้นมาเนี่ยมันไปป้วนเปี้ยนแถวหีบไว้ยังไงล่ะครับ
อืม อืมอืมอืม
มันไปมุงมุงแถวหีบไว้ยังไงล่ะครับ มันไปแอบหย่อนอะไรบางอย่างลงไปในหีบไว้ยังไงล่ะครับ
อืม
นะฮะ
เออ
อืมอืม
เออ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 นะอันนี้ก็
อืม
คือพวกเนี้ยเป็นสิ่งที่แก้ไขได้
ก็ก็ต้องกันไว้ก่อนนะอาจารย์นะเดี๋ยวมันมีปัญหาขึ้นมา
เป็นสิ่งที่แก้ไขได้และยังแก้ไขทัน เพราะฉะนั้น
อืม
กกตก็คงจะต้องคุยกันสักนิดหนึ่งครับว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ไหม เอ่อจะรอให้
อืม
เอ่อ รถทัวร์มาลง <laughs> อีกขบวนหนึ่งหรือเปล่า <laughs> นะครับ คือรอให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นก่อน
อืมอืม ททีนี้ทีนี้อาจารย์สมชัยเราคุยกันเนี่ยนะฮะอันนี้มันเรื่องการจัดการเลือกตั้งเรื่องการจัดการซื้อเสียงเนี่ยหลายคนถามบอกโอ้โหกกตนี่นะฮะเหมือนจะไม่รู้เบาะแสเลยนะ
อืม แต่เขาเขาทำฮะเขาทำบ้าง เราจะเห็นนะครับ อันนี้ต้องชมเขาเหมือนกันในบางพื้นที่แต่อาจจะเป็นข่าวน้อย
ครับ
อย่างเช่นที่สุราษฎร์เขาก็เป็นกันไปไปบุกจับบ้านหัวคะแนนก็มีนะ
อ๋อ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
เหรอ
อืมอืม
นะฮะมีครับมีข่าวข่าวอยู่
อ๋อเข้าเข้าบ้านได้แล้วจะไม่เห็นบอกไปขอหมายศาลอยู่
ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
<laughs> ครับนะแล้วมันแล้วมันจะนำไปสู่นะเรื่องการจัดการการซื้อเสียงหรือเปล่าเพราะว่าสามสี่วันสุดท้ายนี่นะเขาว่ากันว่าใส่กันหนักนะอาจารย์
ก็เออเป็นธรรมชาตินะครับ คือทุกคนทุกฝ่ายเนี่ยมีอาวุธอะไรก็ต้องออกอาวุธทุกอย่างเท่าที่มีนะครับ เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงคำว่าอาวุธทุกอย่างที่มีเนี่ยมันก็คือทุกอย่างฮะทั้งนโยบายทั้งแคมเปญทั้งการสร้างกระแส
อืม ครับ อืม ครับ
ทั้งการสร้างความโกรธอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันทุกอย่างแหละครับนะครับหรือฝ่ายที่เขามีกระสุนเขาก็อาจจะใช้กระสุน
อ่า อ่า อืมอืม
ฝ่ายที่มีอำนาจอิทธิพลก็อาจจะใช้วิธีการเอาหัวคะแนนเอาผู้ใหญ่บ้านเอาใครต่อใครเนี่ยไปทำคะแนนต่างๆให้มันก็มีสารพัดแล้วครับ
อืม ครับ แต่แต่แต่อย่างนี้อาจารย์คือกกตไม่เหมือนกรรมการน่ะบางทีมันแฮนด์บอลนะบางทีมันฟาวล์มันอะไรกกตไม่ทันเกมนี่ยุ่งนะ
ใช่ครับต้องทันเกมแล้วก็กรรมการก็อาจจะต้อง
ครับ
คล้ายๆว่ารู้นะเทคนิคของแต่ละฝ่ายของนักฟุตบอลแต่ละคนนะครับว่าไอ้นี่มันมีลูกเล่นแบบนี้ทำนองแบบเนี้ยนะฮะ
อ่า
ก็ก็ก็ต้องรู้ทันเขาสักนิดหนึ่งครับ
อ่านะแต่
บางทีรู้ทันแต่ไม่เป่า
เออนกหวีดนี่อมไว้นกหวีดหวานเนี่ยอาจารย์ไม่เป่านะ จนป่านนี้ยังไม่เป่านะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะฮะกรรมการอาจจะคิดว่าฉันอยู่ครบ เก้าสิบ นาทีฉันก็ฉันก็ได้เงินเดือนเท่าเดิมทำไมฉันจะต้องไปวุ่นวายมากนัก
นะคือผมก็เข้าใจความไม่สมบูรณ์แบบนะฮะ
ใช้ใช้สายสายสายอะไรวะสายนาฬิกา
นะคิด
ยัง ของเก่าร้อยเดียวเอง
เออเนี่ยหลายคนก็ก็กังวลแล้วไหนจะต้องเดี๋ยวไปถึงเรื่องของการรับรองอีกอาจารย์ปกติเขามีกติกาไหมต้องรับรองภายในกี่วัน
ทำไม ทำไม ทำไมทำไมต้องไปต้องไปกระแนะกระแหนเขาเรื่องสายนาฬิกา
เขาเขาออกมาชี้แจง
อ่า เออเออสายนาฬิกาสายหนังอ่ะ
อ่า ไปหาว่าเขาใช้แพงเขาบอกเขาใช้ของถูก
<laughs> อารมณ์ดี
เออเออ
อารมณ์ดีอารมณ์ดีนะฮะ
นะ
ตอนนี้การประกาศ
ไออาจารย์ถามนิดเดียวถามนิดเดียวไอ้ไอ้กรณีรับรองสสนี่ต้องภายในเท่าไหร่ฮะสามสิบวัน
อ่ะ หกสิบวันครับ
หกสิบวันโอ้โห
หกสิบวันนะฮะ กฎหมายใหม่ให้หกสิบวันครับเพราะว่าเขาเขาเขียนไว้เพื่อให้กกตมีเวลาทำงานเต็มที่นะครับเผื่อว่าจะให้ใบเหลืองเผื่อให้จะให้ใบส้มนะให้มีการเลือกตั้งใหม่แล้วก็คัดคนผิดออกไปเงี้ยเขาให้เขาให้เวลากกตเยอะขึ้นกกตไปขอเขานะครับเดิมสามสิบวันนะครับแต่พอรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยขอเป็นหกสิบวัน
โอ้โห อ๋อ อ่าอ่า